วันนี้มาหมายเดิมครับ น้ำระดับน้ำลงนี่ ผมชอบระดับน้ำ ไม่ลึกมาก วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วย Dream Will Elf 45s นะครับ เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อที่อาจารย์บุญช่วย แนะนำให้ผมใช้ พอดีไปเจอแกที่ บ่อกระพงบ่อนไก่ ลม วันนี้ผมเอา คันสั้นมาใช้นะครับ Cardiff Native Special ความยาว4 ฟุต 2เป็นตอ น้ำเริ่มใสแล้ว แต่ก็ พิโลกใสก็ได้แค่นี้ครับ ไม่มีใสกว่านี้ นี่คือใสแล้ว น้ำดูเป็นฟองแล้วเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พวกปลาตะเพียนปลากระแหอะไรอย่างนี้หายไปเลยผม ปกติผมจะตกได้นะ ไม่มีก็ ยังพอได้เล่นกับพวกมันนะ ตั้งแต่น้ำขึ้นนี่ พอน้ำลงก็ยังไม่เจอเลย หายหน้าไปเลยฮะ
A few moments later.
โอ้มันเงียบ ใหม่นี่เงียบมากเลยครับ ยอมรับเลย ผมว่าไม่มีคนมาเลย อุ๊ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ก็จะโดน นี่ครับ เขา ติดนิดเดียวเอง ตกยากมากเลย มัน ไม่ไล่กัดลูกปลาเลยครับ อาจจะเป็นมือสองก็ได้นะที่ผมเคยปล่อยไป ไปแล้วครับ thank you เงียบมากเลยไม่น่าเชื่อ ปลาตะพงตะเพียนไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ ได้จากตัวนี้ครับ Dream Will Elf 45s สงสัย กลับแล้วครับ